อาอุบุบิลาหิมินัชชยตานิจิมแนะนำบทอัลหะดิษบทนี้เป็นบทมาดานมียะมี29องค์การที่ให้การสนใจต่อการตราพระราชจำยดการอบรมและการชี้แนะการสร้างสังคมอิสลามให้ตั้งอยู่บนรากฐานแห่งหลักการศรัทธาที่บริสุทธิ์และมัญญาติอดีงามบทอัลหะดิษได้กล่าวถึงเรื่องสำคัญสำคัญสามเรื่องกล่าวคือหนึ่ง จักกวานทั้งมวลน,นั้นเป็นสิทธิของอลัลลอฮ์พระองค์เป็นผู้ทรงสร้างและผู้ประดิษฐ์ผู้บริหารตามที่พระองค์ทรงประสงค์สองจำเป็นต้องเสียสละชีวิตและสิ่งมีค่าเพื่อเชิดชูศาสนาของอลัลลอฮ์สามวาดภาพข้อเท็จจริงของโลกนี้ว่าไม่มีสาระปราศจากแก่นสารและเป็นสิ่งที่ลวงตาเพื่อมิให้มนุษย์หลงระเริงต่อมัน บทได้เริ่มโดยการกล่าวถึงความยิ่งใหญ่ของพระผู้สร้างทุกสิ่งในจักรวาลเช่นต้นไม้ก้อนหินมนุษย์สัตว์แร่ธาตุต่างๆย่อมแท้ซองสดุดีต่อพระองค์ทุกสิ่งจะกล่าวถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์ยืนยันถึงความเป็นเอกภาพของพระองค์ต่อจากนั้นได้กล่าวถึงลักษณะอันง,งดงามของอัลลอฮ์และบรรดาพระนามอันสูงส่งของพระองค์พระองค์ทรงเป็นโดยไม่มีเริ่มต้นทรงท้ายสุดโดยไม่มีอวสาน ทรงปรากฏตัวด้วยร่องรอยแห่งสิ่งที่ถูกสร้างมาของพระองค์ทรงสั้นเร้นสิ่งที่ไม่มีผู้ใดรู้ถึงธาตุแท้แห่งข้อเท็จจริงของพระองค์และพระองค์คือผู้ทรงสร้างมนุษย์และผู้กำหนดจัดเตรียมจักรวาลองค์การต่างๆต,ต,ต่อมาได้เรียกร้องเชิญชวนบรรดามุสลิมให้เสียสละมีใจกว้างขวางและบริจาคในทางของอัลลอฮ์เพื่อให้บรรลุสู่ความมีเกียรติและความสูงส่งแห่งกิจการอิสลามดังนั้น จำเป็นแก่ผู้ศรัทธาที่จะต้องต่อสู้เสียสละด้วยชีวิตและทรัพย์สินเพื่อให้ได้มาซึ่งความสันติสุขในโลกนี้และผลตอบแทนในโลกหน้าบทนี้ได้กล่าวถึงผู้ศรัทธาและพวกกลับกรอกสำหรับบรรดาผู้ศรัทธานั้นแสงสว่างได้ฉายออกมาข้างหน้าและรอบๆตัวของพวกเขาส่วนพวกกลับกรอกนั้นก็จะคลำหาทางในความมืดเช่นเดียวกับที่พวกเขามีชีวิตอยู่ในโลกนี้คล้ายกับเดรฉา,าน ที่อยู่ในความมืดแห่งอาวิชาความผิดพลาดและการหลงผาบทนี้ได้กล่าวถึงข้อเท็จจริงของโลกนี้และข้อเท็จจริงของปรโลกและได้วาดภาพของโลกทั้งสองไว้อย่างละเอียดโลกนี้เป็นที่สูญสลายไม่ยั่งยืนไม่ถาวรเสมือนกับพืชพันธุ์ที่อุดมสมบูรณ์ซึ่งได้งอกเงอยอย่างเต็มที่เมื่อได้รับน้ำฝนแล้วมันจะมีสีเหลืองเหี่ยวแห้งร่วงโรยจนกระทั่งกลายเป็นเศษชิ้น ไร้คุณค่าเมื่อลมพัดมามันก็กระจัดกระจายปลิวไปตามสายลมส่วนประโลกนั้นเป็นโลกแห่งความเจรังคงอยู่ตลอดไปไม่มีความเหน็ดเหนื่อยและความยากลำบากไม่มีความทุกข์ยากและความกังวลใจบทนี้จบลงด้วยการกล่าวถึงเป้าหมายของบรรดาศาสนาทูตใช้มีความยำเกรงต่อเละและให้เจริญรอยตามแนวทางที่ถูกต้องของบรรดาศาสนาทูต และบรรดานาบีของพงีะของโ์มบทนี้ได้ถูกขนานนามว่าบทอัลฮะดิษเพราะได้กล่าวถึงเหล็กในบทนี้ซึ่งมันเป็นพลังของมนุษย์ในยามสงครามเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ในการก่อสร้างอาคารบ้านเรือนเหล็กนำไปใช้ในการสร้างสะพานและตึกรามบ้านช่องเหล็กใช้สำหรับทำโล่ดาบและหอกและนำไปใช้ในการทำรถถังเรือด,ดำน้ำปืนใหญ่ และอาวุธอื่นๆอ,อ,อีกมากมายด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาผู้ทรงเมตตาเสมอสิ่งที่อยู่ในบรรดาชั้นฟ้าและแผ่นดินต่างแท้สองสดุดีแด่อัลลอฮ และพระองค์เป็นผู้ทรงอำนาจผู้ทรงปรีชาญาณะอาณาเด็ดขาดแห่งบรรดาชั้นฟ้าและแผ่นดินนั้นเป็นสิทธิของพระองค์พระองค์ทรงให้เป็นและทรงให้ตายและพระองค์เป็นผู้ทรงเดชานุภาพเหนือทุกสิ่งพระองค์เป็นผู้ทรงเดชะนุภาพในทุกสิ่ง وهو بكل شيء عليم.พระองค์ทรงเป็นองค์แรกและองค์สุดท้าย، และทรงเปิดเผยและทรงเรียนรับ،และพระองค์เป็นผู้ทรงรอบรู้ทุกสิ่ง. هو الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش. َعْلَمُ مَا وَمَا مِنْهَا الْأَرْضِ يَعْلِجُ فِي ال يَخْرُجُ يَنْزِلُ พระองคือผู้ทรงสร้างบรรดาชั้นฟ้าและแผ่นดินในระยะเวลาหกวันและพระองค์ทรงสถิตอยู่บนบัลลังก์พระองค์ทรงรู้สิ่งที่เข้าไปในแผ่นดิน และสิ่งที่ออกมาจากแผ่นดินและสิ่งที่ลงมาจากฟากฟ้าและสิ่งที่ขึ้นไปสู่ฟากฟ้าและพระองค์ทรงอยู่กับพวกเจ้าไม่ว่าพวกเจ้าจะอยู่ณแห่งหนใดแล้วลอนั้นทรงเห็นสิ่งที่พวกเจ้ากระทำะ رض, ะอํลลาออนาจอันเด็ดขาดแห่งบรรดาชั้นฟ้าและแผ่นดินนั้นเป็นสิทธิของพระองค์ และการงานทั้งหลายถูกนำกลับไปยังอัลลอฮ์เท่านั้น,นบพระองค์ทรงให้กลางคืนเข้าไปในกลางวันและทรงให้กลางวันเข้าไปในกลางคืน

จากสิ่งที่พระงองค์ทรงทําให้พวกเจ้าเป็นตัวแทนของมันดังนั้นบรรดาผู้ศรัทธาและบรรดาผู้บริจาคในหมู่พวกเจ้านั้นสําหรับพวกเขาจะได้รับรางวัลอันยิ่งใหญ่ م م และจะไหนเล่าพวกเจ้าจึงไม่ศรัทธาต่อหรอทั้งๆท,ที่รอซูลได้เรียกร้องให้พวกเจ้าศรัทธาต่อพระผู้อภิบาลของพวกเจ้าและแน่นอนพระองค์ได้ทรงเอาสัญญาก,กับพวกเจ้าแล้วหากพวกเจ้าเป็นผู้ศรัทธา

وما لكم الا <سؤال> تنفقوا في سبيل <سؤال> الله ولله ميراث السماوات والارض لا يستوي منكم من انفق من قبل الفتح وقاتل อุลัยกะอัลมุดรจัตัมมินัลลัดีนอันฟักูมินบาดูวกาตัลูวะกุลลูวะดัลลอฮุลฮุสนาวัลลอฮุบิมาตัมลูนขบีรและฉะไหนเล่าพวกเจ้าจึงไม่บริจาคในทางของอัลลอฮ์ทั้งๆที่มรดกแห่งบรรดาชั้นฟ้าและแผ่นดินนี้เป็นของอัลลอฮ์ ย่อมไม่เท่าเทียมกันในหมู่พวกเจ้านั้นมีผู้บริจาคและได้ต่อสู้ใน,นทางขอระอก่อนการพิชิตนครมักะกกชนเหล่านั้นย่อมมีฐานะสูงกว่าบรรดาผู้บริจาคและต่อสู้ใน,นทางขอรลอหลังจากพิชิตนครมัก,ก,กาแล้วลฮอได้ทรงสัญญาความดีงามสวนสวรรค์แก่ทั้งสองฝ่าย แล้วลอนั้นทรงรอบรู้สิ่งที่พวกเจ้ากระทมลละ anan, ah له له ใครคือผู้ที่อัลลอฮ์จะให้ยืมบริจาคในทางขออัลลอ์ด้วยการยืมที่ดีแล้วพระองค์ก็จะทรงเพิ่มผลบุญแก่เขาและเขาจะรับรางวัลอันมีเกียรติคือสวนสวรรค์ يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين ايديهم وبايمانهم بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الانهار خالدين فيها ذلك هو الفوز العظيم รัศมีของพวกเขาจะฉายแสงณเบื้องหน้าของพวกเขาและทางเบื้องขวาของพวกเขาจะมีเสียงกล่าวว่าวันนี้มีข่าวดีแก่พวกเจ้าคือสวนสวรรค์อันหลากหลายมีแม่น้ำหลายสายไหลผ่านอยู่เบื้องล่างโดยพวกเขาจะพำนักอยู่ในนั้นตลอดกาลนั่นคือชัยชนะอันยิ่งใหญ่ والمنافقون والمنافقات للذين امنوا انظرونا, انظرونا نقتبس من نوركم قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا فضرب بينهم بسور له باب ه ه วันที่พวกกลับกรอกชายและพวกกลับกรอกหญิงจะกล่าวแกบ่บรรดาผู้ศรัทธาว่าจงมองมายังเราเถิดเพื่อเราจะรับแสงสว่างของพวกเจ้าด้วยจะมีเสียงกล่าวว่าจงหันหลังกลับไปทางข้างหลังของพวกเจ้าเพื่อสแสวงหาแสงสว่างเอาเองขณะนั้น ก็จะมีกำแพงที่มีประตูบานหนึ่งมาขวางกั้นระหว่างพวกเขาด้านในของมันนั้นมีความเมตตาและด้านนอกของมันด้านของพวกกลับกรอกมีการลงทัทษยูนาดูนฮุมอลัมนะคุมมะอคุมกาลูบะลาวะลากินนะคุมฟะตันตุมอันฟุสะคุมวะตรับบัสตุมวัรตะบตุม วะาตรับดัสม์วารตบตุมว่ากรดกุมอลเอมานียุหแต่เจ้าอ م มรุลลอฮว่ากรดกุมบิลลาฮิลกรรุ่พวกเขาพวกกลับกรอกจะร้องเรียกเขาทั้งหลายบรรดาผู้ศรัทธาว่าพวกเราไม่ได้เคยอยู่ร่วมกับพวกเจ้าดอกหรือเขาทั้งหลายกล่าวว่าแน่นอน แต่ว่าพวกเจ้าได้ทำลายตัวของพวกเจ้าด้วยการกลับกรอกและพวกเจ้าคอยสิ่งที่เกิดขึ้นแกบ่บรรดาผู้ศรัทธาและพวกเจ้าสงสัยในเรื่องของาศาสนาและความหวังที่เลื่อนลอยได้หลอกลว,วงพวกเจ้าจนกระทั่งพระบัญชาของอัลลอฮ์ได้มีมาและมันชัยตอนได้ล่อลวงพวกเจ้าเกี่ยวกับอ,อัลลอฮ์ มมมมมาาาววคคุุนรรฮีลละบิสัดังนั้นวันนี้การไถ่บาปจะไม่ถูกรับจากพวกเจ้าและจากบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาที่พำนักของพวกเจ้าคือไฟนรกมันเป็นสถานที่อันเหมาะสมแก่พวกเจ้าและมันเป็นทางกลับที่ชั่วร้ายยิ่งอลลลมีก

และสิ่งซึ่งได้มีลงมาคือความจริงและพวกเขาอย่าเป็นเช่นบรรดาผู้จะรับคำพีมาก่อนนี้แล้วช่วงเวลาได้เนิ่นานานเกินไปแก่พวกเขาดังนั้นจิตใจของพวกเขาจึงได้แข็งกระด้างและพวกเขาส่วนมากจึงเป็นผู้ฝ่าฝืนอ ุอพึงทราบเถิดว่าแท้จริงอัลลอฮ์นั้นทรงให้แผ่นดินมีชีวิตชีวาหลังจากที่มันแห้งแล้งแน่นอนเราได้ทำให้สัญญาณทั้งหลายแจ่มแจ้งแก่พวกเจ้าแล้วเพื่อพวกเจ้าจะได้ใช้สติปัญญาไขขวด ان الْمُصَدِّقِينَ وَالْمُصَدِّقَاتِ وَأَقْرَضَ اللَّهَ قَرْضًا حَسَنًا وَأَقْرَضَ اللَّهَ قَرْضًا حَسَنًا يُضَاعَفُ لَهُمْ وَلَهُمْ أَجْرٌ كَرِيمٌ فاتين بنداผู้บริจาคชายและบรรดาผู้บริจาคหญิง และพวกเขาได้ให้อัลเลาะห์ยืมบริจาคในทางของอัลเลาะห์

ب ب ي ي และบรรดาผู้ศรัทธาเ่าะลอ الله, และบรรดารอสูนของพร่มชนเหล่านั้นพวกเขาเป็นผู้สัต์จริงและเป็นผู้เสียสละชีวิตหน้าที่พระผู้อภิบาลของพวกเขาสำหรับพวกเขาจะรับรางวัลของพวกเขาและแสงสว่างของพวกเขา

كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان ว่ามัลพยุ ا อ like ิลามะตาอลกรูรพึงทราบเถิดว่าแท้จริงการมีชีวิตอยู่ในโลกนี <the ้ไม่ใช่อื่นใดเว้นแต่เป็นการละเล่นและการสนุกสนานร่าเริงและเครื่องประดับและความโอ้อวดระหว่างพวกเจ้าและเป็นการแข่งขันกันสะสมทรัพย์สินและลูกหลานเปรียบเสมือนดังน้ำฝนที่การงอกงามของพืชผล ยังความพอใจให้แก่กสิกรแล้วมันก็เหี่ยวแห้งเจ้าจะเห็นมันเป็นสีเหลืองแล้วในที่สุดมันก็จะกลายเป็นเศษชิ้นแห้งส่วนในประโลกนั้นมีการลงโทษอย่างสาหาัสและมีการอภัยโทษและความโปรดปรานจากอัลลอฮ์และการมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ไม่ใช่อื่นใดน,นอกจากความสุขที่หลอกลวงเท่านั้น سابقوا الى مغفره من ربكم وجنه عرضها كعرض السماء والارض اعدت للذين امنوا بالله ورسله ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم จงเร่งรีบสู่การขอพยโทษจากพระผู้อภิบาลของพวกเจ้าและสวนสวรรค์ซึ่งความกว้างของมันประหนึ่งความกว้างของชั้นฟ้าและแผ่นดินซึ่งถูกจัดเตรียมไว้สำหรับผู้ศรัทธ,ธาต่ออัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์นั่นคือความโปรดปรานของอัลลอ์ซึ่งพระองค์ทรงประทานให้แก่ผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์แล้วลอนั้นเป็นผู้ทรงโปรดปรานที่ยิ่งใหญ่ م م และจะไม่มีเคราะกรรม,มันใดเกิดขึ้นในแผ่นดินนี้และไม่มีแม้แต่ในตัวของพวกเจ้าเอง เว้นแต่ได้ถูกบันทึกไว้ก่อนที่เราจะบังเกิดมันขึ้นมาแท้จริงนั่นมันเป็นการง่ายสำหรับอัลลอลลมตวฮบเพื่อพวกเจ้าจะได้ไม่ต้องเสียใจในสิ่งที่พวกเจ้าต้องสูญเสียไปจากพวกเจ้า และไม่ดีใจต่อสิ่งที่พระองค์ทรงประทานให้แก่พวกเจ้าและอัลลอฮ์นั้นมิทรงชอบผู้หญิงยะโสและผู้คุยโวโอวนั้นคือบรรดาผู้ตรณีและสั่งสอนคนให้ตรณี لقد ارسلنا رسلنا بالبينات وانزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط وانزلنا الحديد فيه باس شديد ومنافع للناس วยโดยแน่นอนเราได้ส่งบรรดาศาสนาทูตของเรามาพร้อมด้วยหลักฐานอันชัดแจ้งและเราได้ประทานคำพีและความยุติธรรมลงมาพร้อมกับพวกเขาเพื่อมนุษย์จะได้ดำรงอยู่ในความเที่ยงธรรม และเราได้มีเหล็กขึ้นมาเพราะมันมีความแข็งแกร่งมากและมีประโยชน์มากมายแก่มนุษย์และเพื่ออัลลอฮ์จะได้ทรงรู้ถึงผู้ช่วยเหลือพระองค์และศาสนาทูตของพระองค์ดยทางลับแท้จริงอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ทรงพลังผู้ทรงอำนาจ ه م م ه โดยแน่นอนเราได้ส่งนัวและอิบราฮิมมาและเราได้ทำให้ลูกหลานของเขาทั้งสองเป็นนบีและเราได้ประทานคำพีมาให้ดังนั้นบางคนในหมู่พวกเขาก็เป็นผู้ที่อยู่แนวทางที่ถูกต้องแต่พวกเขาส่วนมากก็เป็นผู้ฝ่าฝืนุมม่ฟอนาลา برسلنا وطفينا بعيسى بن مريم وآتيناه الإنجيل وجعلنا في قلوب الذين اتبعوه رأفة ورحمة ورهبانية ابتدعوها ما كتبناها عليهم إلا ابتغاء رضوان الله ه هُ نهُ ح ف ف แล้วเราได้ส่งบรรดาศาสนาทูตของเราติดตามร่องรอยของพวกเขาและเราได้ส่งอีซาบุตรของมารายามตาม,มาและเราได้ประทานคำพีอินยิลให้แก่เขา และเราได้กําหนดความสงสารและความเมตตาให้เกิดขึ้นในจิตใจของผู้ที่ปฏิบัติตามเขาส่วนการถือสันโดษนั้นเราไม่ได้บัญญัติขึ้นมาแก่พวกเขาเว้นแต่พวกเขาประดิษฐ์มันขึ้นมาเพื่อสแสวงหาความโปรดปรานของเอแต่พวกเขาไม่ได้เอาใจใส่เท่าที่ควรและเราได้ประทานรางวัลของพวกเขาแกบ่บรรดาผู้ศรัทธาในหมู่พวกเขาแต่พวกเขาส่วนมากเป็นผู้ฝ่าฝืน

พระองค์จะทรงประทานความเมตตาของพระองค์ให้แก่พวกเจ้าเป็นสองเท่าและจะทรงให้มีแสงสว่างแก่พวกเจ้าเพื่อพวกเจ้าจะได้ดำเนินชีวิตและจะทรงอภัยโทษให้แก่พวกเจ้าแล้วร้อนั้นเป็นผู้ทรงอภยัยผู้ทรงเมตตาเสมอลอยอัลลุ اب, ลกิตาบอัลลยรูนอลาชัยมินฟลล ววาอลบดทางนี้เพื่อชาวคำภีจะได้รู้ว่าพวกเขาไม่มีอำนาจเหนือสิ่งใดในความโปรดปรานของอัลลอฮ์และแท้จริงความโปรดปรานนั้นอยู่ในอุ้งพระหัตถ์ของอัลลอฮ์ซึ่งพระองค์ทรงประทานมันเท็ก ซึ่งพระองค์จะทรงประทานมันแก่ผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์แล้วล้อน,นั้นเป็นผู้ทรงกรุณาอย่างใหญ่หลวง